หลวงพี่แจ๊สโคตรซิ่ง ส่วนนี่หลวงพ่อคนใหม่แห่งวงการเสพหนัง
หลวงพ่อครับ หลวงพ่อดูคลิปหลวงพี่แจ๊สดิฮะ TikTok ไอ จี เฟซบุ๊ก โอ้โหโหนกระแสมาเล่นแล้วหลวงพ่อ
โมโนออริจินอล เฮ้ย
หลวงพี่แจ๊สสึกเถอะบวชไปก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเชื่ออาจารย์เถอะสึกซะ
สบงปิวเลย เฮ้ย คนตื่นทำก็มา
หลวงพี่แจ๊สต้องสึก
เฮ้ย ทนายก็มา
หลวงพี่แจ๊สต้องสึก
เฮ้ย นี่ผีเรื่องอะไรวะเมื่อกี้
หลวงพี่แจ๊สต้องสึก
โอ้โห นี่รวมจักรวาลหลายๆเรื่องมากันเลยนะเนี่ย ชีวิตใหม่งานใหม่
ตอนไอ้แจ๊สมันบวชเป็นพระนะมันได้ฉายาว่าเป็นพระนักเทศน์ ก็ไอ้แค่งานคอลเซ็นเตอร์หลอกคน ผมเชื่อเหลือเกินว่า มันต้องทำเงินให้เฮียมหาศาลมาก
แต่มีอีกคนเนี่ยที่กูอยากได้
ๆ ใครเฮีย
น้าแฉกก็มา
แม่มันไง
ว่าสถานแม่สะอิ่งศักนินลัดดาวัฒนาดาในมาโนดรัตนาวัฒนาสายลุง
เดาทางยากเราต้องรวยเละ
นี่ตรงไปไปหลวงพี่
อือหือ เต็มขมับ
มึงก็รู้ใช่ไหมว่าพ่อเราเจ้าชู้แค่ไหนวันนั้นพ่อไปเล่นลิเก แล้วก็ไปเจอกันแล้วก็ได้กัน
มึงได้กับหมาดิ
มึงจะงงทำไม
สวัสดีครับ มาพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับ กับรายการสังเดบเอ้ยเสพหนังสำหรับตัวอย่างที่เพื่อนๆได้ดูไปนะครับ เมื่อตะกี้นี่เลย หลวงพี่แจ๊สโคตรซิ่ง บอกได้เลยว่าเป็นตัวอย่างแรกที่ผมดูแล้วแบบ เฮ้ย อ๋อ เออ หลายๆอย่าง เพราะว่ามันเหมือนมี Easter egg หลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นจักรวาลหอแต๋วแตกน้าแฉะหลายเยอะแยะไปหมดเลยที่เป็นหนังเป็นตัวละครของจักรวาลของหนังของพี่พจน์อานนท์ต้องบอกได้ว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่รู้จะออกมารูปทรงไหน เพราะว่ามาถึงหลวงพี่แจ๊สก็บิดจีวรปลิวไปแล้ว ก็ผมว่าน่าจะเป็นทรงดราม่า comedy มั้ยถ้าเดาไม่ผิดเพราะว่าตอนตีจบตัวอย่างเขาบอกว่าพ่อเจ้าชู้มีเมียหลายคน แล้วก็เหมือนกับหลวงพี่แจ๊สน่าจะไปตามหาความจริงอะไรบางอย่าง สักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ เดี๋ยวพอหนังใกล้จะเข้าเนี่ย เขาจะปล่อยตัวอย่างเต็มมาอีกรอบนึง แต่บอกไว้ก่อนเลยว่าฮาแน่นอน เพราะว่าด้วย Easter egg หลายๆอย่าง ด้วยตัวละครจากหลายๆเรื่องที่มารวมชุลมุนกันอยู่ในเนี้ยฮาชัวร์คนตื่นทำก็มากันนะครับน้าแฉะพี่นุ้ยและไหนจะอีกหลายๆคนที่อยู่ในจักรวาลหนังของพี่พจน์นะครับเดี๋ยวรอหนังใกล้จะฉายเนี่ยเขาจะปล่อยตัวอย่างเต็มอีกรอบนึงเดี๋ยวเรามาแกะกันอีกทีนึงว่าเนื้อเรื่องแล้วก็สถานการณ์เนี่ยจะเป็นประมาณไหนสุดท้ายก็แต่ไม่ท้ายสุดอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe กับพวกเราเสพหนังเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับผมจะพยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับถ้าใครอยากคอมเมนต์พิมพ์พูดคุยกันก็ด้านล่างนี้เลยมีคำถามหรือว่าอยากให้ทำคลิปแบบไหนหรือว่าจะพิมพ์อะไรคุยกันด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาตอบทุกคอมเมนต์เลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย